รับบีบลูกค้าคนสำคัญมาค่ะ ลูกค้าบอกว่าช่วงนี้เหนื่อยเหลือเกิน อยากจะได้สถานที่พักผ่อนบรรยากาศดีๆนะคะ เอาแบบเงียบๆไกลกรุงสักหน่อยนึงค่ะ วันก็เลือกที่นี่ให้เลยค่ะ โรงแรมที่เมืองพิษณุโลกนะคะ โรงแรมชินปุระค่ะ เป็นโรงแรมที่บรรยากาศดีมากเหมาะกับการพักผ่อนมากเลยค่ะ ต้องบอกว่าลูกค้าหวานนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้เขาแบบพยายามหา balance ในชีวิตค่ะ หาทางออกอะไรไม่เจอเลย ก็อยากจะไปนอนพักโรงแรมที่สวยๆ บรรยากาศดีๆ เงียบสงบนะคะ โรงแรมนี้อ่ะเขามีต้นไม้ใหญ่ค่ะ บรรยากาศเขาดีมากจริงๆค่ะ ก็คือร่มรื่นนะคะ เขียวๆเต็มไปหมดเลย แถมยังเป็นโรงแรมที่เก็บเอาเอกลักษณ์ความเป็นเมืองพิษณุโลกเอาไว้ด้วยค่ะ ต้องบอกว่ามาที่นี่นะคะ ถือเป็นการชาร์จพลังงานที่ดีที่สุดเลยค่ะ งานของหวานก็ประมาณนี้เลยค่ะ ต้องเข้าใจความรู้สึกลูกค้าก่อน เพราะว่าสิ่งที่หวานขายอ่ะเป็นขายความรู้สึกค่ะ ขายจินตนาการนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในเมื่อเรา